สวัสดีค่ะ ปฏิบัติการที่ 9 นะคะ เป็นแลบสุดท้ายแล้ว เป็นการใช้เทคนิคโครมาโตกราฟีเบื้องต้นในการแยกสารค่ะ อันนี้คือคอลัมน์โครมาโตกราฟีนะคะ ที่เราจะใช้ในการทดลองแลบนี้ เราจะมาเริ่มต้นที่การแพ็คคอลัมน์นะคะ ในการทดลองเราจะใช้วิธีการแพ็คแบบเปียกค่ะ แต่ในคู่มือแลบเราเขียนวิธีการทดลองแบบแพ็คแห้งนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับที่เขียนไว้ในคู่มือแลบค่ะ เริ่มต้นที่เรานำสำลีค่ะ ใส่เข้าไปในคอลัมน์นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีลวดเพื่อยัดสำลีลงไปที่ด้านล่างของคอลัมน์ค่ะ ตอนที่เราใส่สำลีนะคะ อย่าทำให้ก้อนสำลีแน่นมากเกินไปนะคะ เพราะไม่เช่นนั้น สารจะไม่ไหลออกจากคอลัมน์ค่ะ จากนั้นเราก็จะหยดเอทานอลค่ะ 20% เอทานอล ก็คือเอทานอล 20 ส่วนน้ำ 80 ส่วนค่ะ ลงไปในคอลัมน์ เพื่อให้พื้นผิวสำลีนะคะ เรียบนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปให้จนถึงผิวหน้าของ ให้มันท่วมสำลีนะคะ แล้วก็ใช้ลวดแยงลงไปนะคะ ตรงนี้ระวังอย่าทำให้สำลีอัดแน่นกันมากนะคะ เพราะมิเช่นนั้นก็จะทำให้เราโหลดสารแล้วไม่ไหลค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะเติมทรายค่ะ โปรยทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่จะทำให้ผิวหน้าของสำลีค่ะ เรียบสม่ำเสมอค่ะ เราจะใช้ 20% เอทานอล ชะเอาทรายที่มันเปื้อนอยู่ที่ด้านข้างของคอลัมน์นะคะ เมื่อเราชะล้างจน ทรายที่เกาะอยู่ที่ผิวด้านข้าง ลงไปข้างล่างจนหมดแล้วค่ะ เราก็จะเปิด stopcock ของคอลัมน์ เพื่อให้ เอทานอลในคอลัมน์นะคะ ไหลออกค่ะ ให้เหลือที่ปริมๆเกือบแห้งนะคะ แต่ไม่ถึงกับแห้ง อยู่ที่ผิวของทรายนะคะ เดี๋ยวซูมให้เห็นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทเอทานอลค่ะ 20% เอทานอลค่ะ volume by volume ใส่ในบีเกอร์ ซึ่งเราได้เทไว้แล้วนะคะ เราก็จะตักซิลิก้าเจลค่ะ ซิลิก้าเจล G60 ผสมลงไปใน เอทานอลในบีเกอร์ ในการแพ็คคอลัมน์ในการทดลองนี้ เราจะแพ็คให้มีความสูงของซิลิก้าเจลประมาณ 5-7 เซนติเมตรค่ะ เราคนให้ซิลิก้าเจลในกระจายตัวในเอทานอลนะคะ คนไม่ใช่คนให้ละลายนะคะ เพราะซิลิก้าเจลไม่ได้ละลาย เพียงแต่ว่าซิลิก้าเจลจะกระจายตัวในเอทานอลค่ะ เราก็จะใส่กรวย เพื่อที่จะนำพาให้ ซิลิก้าเจลที่กระจายตัวอยู่ในเอทานอลค่ะ กรอกลงไปในคอลัมน์ค่ะ วิธีการแพ็คแบบนี้เรียกว่าการแพ็คแบบเปียก จะมี2เทคนิคในการแพ็คคอลัมน์ มีแพ็คแบบเปียกกับแพ็คแบบแห้งนะคะ ในคู่มือการทดลองเป็นการเขียนขั้นตอนการแพ็คแบบแห้ง แพ็คแบบแห้งก็คือ เราจะ ใส่เอทานอลลงไปในคอลัมน์ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะทำ กรวย อาจจะใช้กระดาษเล็กๆนะคะ กระดาษ ทำรูเล็กๆนะคะ เป็นแทนกรวยแก้ว แล้วเราก็จะโปรยผง ซิลิก้า G60 ค่ะ ผ่านกรวยกระดาษที่มีรูเล็กๆนะคะ ให้มันค่อยๆโปรยลงไปใน เอทานอลที่เราเติมไว้ในคอลัมน์อยู่แล้ว แต่ที่สาธิตให้นักศึกษาดูตอนนี้ เป็นการ แพ็คแบบเปียก เราจะเอาซิลิก้าเจล กระจายตัว อยู่ในตัวทำละลาย 20% volume by volume ของเอทานอลแล้ว กรอกเข้าไปใน คอลัมน์ค่ะ เดี๋ยวซูมให้เห็นด้านล่างเห็นไหมคะ ซิลิก้าเจลก็จะค่อยๆเซตตัวตกลงมาที่ คอลัมน์นะคะ ระดับความสูงของ ซิลิก้า ก็จะค่อยๆสูงขึ้น เราจะ วัด ความสูงนะคะ โดยจุดเริ่มต้นก็คือตรงระดับผิวหน้าของทราย ให้สูงขึ้นมา สักประมาณ 5-7 เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้ เราต้องรออย่างเดียวนะคะ เพื่อให้ ซิลิก้าเจลเซตตัวลงมาค่ะ เราคาดว่าที่เราเติมลงไปในครั้งแรก น่าจะยังไม่ได้ระดับที่ต้องการคือ ประมาณ 5 เซนถึง 7 เซนค่ะ เราก็จะมีการ เติม ซิลิก้าที่เรา ทำให้กระจายตัวในสารละลายเอทานอล เพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ ความสำเร็จของการแยกสารด้วยเทคนิค โครมาโตกราฟีแบบคอลัมน์นี้ จะอยู่ที่ ความสามารถ ในการแพ็คคอลัมน์ตรงนี้นะคะ ถ้าเราแพ็คได้ดี การแยกสารก็จะ แยกได้ดี ประสิทธิภาพการแยกสารก็จะดีตามมาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแพ็คไม่ดีนะคะ การแยกสารก็จะ ได้ผลไม่ดีค่ะ เราจะเติม ซิลิก้าลงไปเพิ่มค่ะ ซึ่งซิลิก้านั้น กระจายตัวอยู่ในเอทานอล ในระหว่างนี้ เราก็จะเปิดคอลัมน์ด้วยนะคะ ตัวทำละลายเอทานอลก็จะไหลออก ที่ปลายท่อของคอลัมน์ ตัวทำละลายนี้เราสามารถ เก็บไปใช้ซ้ำได้นะคะ เราจะเพิ่มเข้าไป เพื่อให้มั่นใจว่าเราได้ความสูงของคอลัมน์พอสมควรก็คือ 5-7 เซนติเมตร เราก็จะรอจนกระทั่ง ซิลิก้าเซตตัวลงมาแล้วได้ความสูงตามที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันที่เราทำการแพ็คไว้ตั้งแต่ ก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่ง จะพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ ซิลิก้าที่ถูกแพ็ค ในคอลัมน์ แล้วเราปล่อยให้ตัวทำละลายก็คือ 20% volume by volume ethanol ค่ะเราจะปล่อยให้ เอทานอลที่อยู่ เหนือผิวของซิลิก้านะคะ เกือบแห้งนะคะ พอปริ่มๆเนาะ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ ทำการ โหลดสารตัวอย่างผสมนะคะ ซึ่งในการทดลองนี้ สารตัวอย่างของเราคือ indicator ละลายอยู่ใน เอทานอลค่ะ เป็น methyl orange ผสมกับ
เมทิลีน
methylene blue นะคะ
อัตราส่วน1:1
อัตราส่วนระหว่าง methyl orange กับ methylene blue คือ1 ต่อ 1 นะคะ อันนี้เตรียมให้เห็นกันเลยนะคะว่า เมื่อสักครู่เราหยด methyl orange ค่ะ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะหรือ 1 ml แล้วก็ จะผสม methylene blue เข้าไปนะคะ ประมาณ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะได้ สารละลายตัวอย่าง indicator ผสมอัตราส่วนการผสมคือ1 ต่อ 1 ส่วนค่ะ ก็จะได้สารละลาย indicator ผสม เป็นสีเขียวเนาะ นี่ค่ะทำให้ ตัวอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เราจะนำ indicator ผสมตัวนี้ ไปโหลดลงคอลัมน์ การหยด indicator ผสม ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารตัวอย่างในการทดลองนี้ เราจะ หยดลงไป ประมาณ 4-5 หยดนะคะ ให้ลงไปบนตัวดูดซับ ตัวดูดซับซึ่งก็คือซิลิก้า ทำหน้าที่เป็นเฟสคงที่หรือ stationary phase ค่ะ ตอนนี้เราจะโหลดสารนะคะ เราจะใช้ dropper ที่มีความยาวนะคะ แหย่ลงไปนะคะ ตรงผิวหน้าของซิลิก้าค่ะ 1 2 3 4 5 หยดค่ะ เราใส่ 5 หยด จากนั้นค่ะ เราก็จะ ไล่เอทานอลถ้ามีการ ติดที่ผิวด้านข้างนะคะ แต่เมื่อสักครู่มันจะมีบ้างนะคะ เห็นไหมคะ เราจะชะเอาที่มันติดที่ด้านข้างค่ะ แล้วเราก็จะใช้ dropper ค่ะ ดูด 20% เอทานอล ซึ่งทำหน้าที่เป็น mobile phase ในการพา สารตัวอย่างนะคะ ให้เกิดการ แยกบนคอลัมน์ค่ะ ตามหลักการการแยกสารด้วยเทคนิค โครมาโตกราฟีก็คือ Like Dissolve Like สารที่มีสภาพขั้ว เหมือนกันกับ mobile phase เขาก็จะเคลื่อนที่ไปพร้อมกัน ก็จะไปพร้อมกับ mobile phase เคลื่อนที่ค่ะ ส่วนสารที่ สภาพขั้วใกล้เคียงกับ stationary phase เขาก็จะยังไม่ไป สภาพขั้วแสดงว่าในการทดลองนี้ค่ะ สารที่มีสีเหลืองก็คือ methyl orange มี สภาพความเป็นขั้วใกล้เคียงกับ 20% เอทานอล เขาก็จะ เคลื่อนที่ไป พร้อมกันค่ะ ก็จะทำให้ ค่อยๆ ไหลไป ส่วนอีก สีหนึ่งเห็นไหมคะ สีน้ำเงิน เขายังเหมือนนิ่งอยู่ที่ผิวหน้าของตัวดูดซับ คือเหมือนเขาอยู่ตำแหน่งเดิมตอนที่เราหยดใส่เข้าไปในคอลัมน์ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว พอถึงขั้นตอนนี้นะคะ จะเก็บข้อมูลให้นักศึกษาเลยนะคะว่า กี่นาที ที่สารหยดแรกจะไหลออกจากคอลัมน์ เราก็จะบันทึกผล การเก็บข้อมูล T1 T2 T3 T4 T5 แล้วก็ T6 ให้นักศึกษาอีกทีนะคะ ก็น่าจะเห็นภาพ ของการทดลองเรื่องการแยกสารด้วยเทคนิคโครมาโตกราฟีเบื้องต้นแบบนี้ นะคะ